สวัสดีจ้า กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับสาวบุรีรัมย์ในต่างแดน ค่ะ มื้อนี้กะจิมาเว้าสู่กันฟังค่ะ คือว่ามื้อนี้ไปฉีดวัคซีนโควิดมาค่ะ ฉีดวัคซีนโควิดคือเข็มแรก ฉีดวัคซีนโควิดคือเฮาต้องฉีดสองเข็มแล้วค่ะเนาะ วัคซีนโควิด ยินคือว่าไปฉีดเข็มแรกมื้อนี้มาค่ะ ฉีดเสร็จทำงานต่อเลยค่ะ คือไปเฮ็ดงาน มื้อนี้ไปเฮ็ดงาน แล้วก็จะมี เฮ็ดงานไปแล้วก็จะมีช่วงเวลาของแต่ละแผนกค่ะ เขาจะให้ไปฉีด ของยีนเนี่ยฉีดช่วงบ่ายโมง ฉีดเสร็จแล้วกลับมาเฮ็ดงานคือเก่าค่ะ กะตอนนี้กะยังบ่มีอาการอิหยังเด้อค่ะเด้อ ยังไม่มีผล อาการยังปกติดี <laughs> เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกเทื่อนึงนะคะเนาะ แล้วก็จะฉีดเข็มที่ 2 คือวันที่ 24 กุมภาจ้ะ เข็มที่ 2 คือวันที่ 24 กุมภาเด้อค่ะ เดี๋ยวเราต้องเว้นระยะห่างเนาะค่ะเนาะ ก็จั่งใดก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อค่ะเด้อ คนไหนอยู่ไทยก็เว้นระยะห่างกันไว้เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมใส่หน้ากากนำจ้า อย่าไปอยู่ในที่คนเยอะๆ อย่าไปชุมนุมกัน หลีกเลี่ยงคนหลายๆ ค่ะ โควิดก็ตอนนี้ก็แพร่หลายสายพันธุ์โพดค่ะ จั่งใดก็ป้องกันเจ้าของไว้ดีกว่าค่ะ ก็บ่มีหยังค่ะ มื้อนี้แค่มาเล่าสู่กันฟังซื่อๆ ค่ะ ว่าไปฉีดวัคซีนมาเป็นจั่งใด ก็ขีดข้างนี้ค่ะ เพราะว่าเขียนหนังสือข้างซ้าย จะขีดตรงข้ามกับที่เราเขียนใช้งาน ส่วนมากจะใช้ข้างซ้าย ก็เลยขีดข้างขวา สวัสดีค่ะอาชู สบายดีไหม วันนี้ไปฉีดวัคซีนโควิดมานะอาชู เข็มแรก ใครเคยกินขนมปัง ขนมปังหน้าหมูหยอง ขนมปังหน้าตั้ง ขนมปังหน้าหมูหยองค่ะ ที่บ้านเฮาเฮ็ดสิเฮ็ดขายเป็นถุงละ 40 บาทของฝาก อันนี้นะคะเด้อ รสชาติคล้ายๆ กัน รสชาติคล้ายๆ กัน คือว่า แต่ว่าบ่มีหมูหยอง แต่ว่าก็พอแก้ขัดได้ ก็แซ่บคือกันค่ะ คล้ายๆ ข้าวตังหน้าตั้ง นี่ค่ะ มันเป็นของอาเซีย พิกัด ID เด้อค่ะ พิกัด ID <laughs> อาชูไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ อ้วนขึ้นทุกวัน <laughs> เหมือนกันเลยอาชู นี่ค่ะ แซ่บ แต่ว่ามันจะเผ็ดนิดนึง ไปหาซื้อได้แล้วค่ะเด้อ ID นะคะ คล้ายๆขนมปังหน้าหมูหยองอะค่ะ นี่ค่ะ แซ่บมาก ตอนนี้เขตที่ยินอยู่มีโควิดสายพันธุ์ใหม่มาแล้วค่ะ พอดีคนหนึ่งอะมาจากประเทศอังกฤษ โอ้ ตื่นเต้นเนาะ นี่ยินก็รอเรียนออนไลน์เหมือนกัน เรียนตอนทุ่มหนึ่ง สู้ๆนะอาชู หน้าสดมาก นี่ก็อ้วน เบิ่งแก้ม ช่วงนี้บ่ได้ไปแล่น พี่เก๋มา ไอ้ข้าวตังไหม ขนม ไอ้ข้าวตังที่ว่ามันเป็นหน้าหมูหยองไหม ที่มันเป็นเนาะ ที่ว่าเขาขายไอ้ขนมปังหน้าหมูหยอง หรือว่าข้าวตังหน้าหมูหยองที่ว่าเขาขายตามร้านขายของฝากนั่นแหม อันเนี้ยก็คือว่าแซ่บ แซ่บคล้ายๆกันเลย แต่ว่ามันบ่มีหมูหยอง เนี่ย กินเพลินดี พิกัด ID เด้อ ไปหาซื้อเบิ่ง แซ่บๆ ไปหาเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้เบิด เหลือแต่ไอ้ถั่วงอกดอง จ้า จ่อย มา <laughs> กรอบมาก คือข้าวตังบ้านเฮาเลย แซ่บ มันบ่มีหมูหยองแต่กะโอเคอยู่ เบิดแล้ว กะมื้อนี้กะพอส่ำนี้เด้อค่ะ แวะมาทักทายมาเว้าสู่กันฟังซื่อๆค่ะ ว่าไปฉีดวัคซีนเข็มแรกมาเป็นจั่งใด เดี๋ยวกะจิมาเว้าอาการให้ฟังว่า ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งมีอาการอิหยังเพิ่มบ่ หรือว่าบ่มีอิหยัง หรือว่ามีไข้บ่ หรือว่าผิดปกติบ่นะคะ เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟัง กะจั่งใดกะไปก่อนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ